สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ วันนี้อาก็ได้อยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้พาจะพามาดูนะคะ ชุดแต่งในรุ่นตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะ คันนี้จะเป็นตัว Roller Shutter นะคะ ราคาขายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาทนะคะ สีนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ ราคาจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ชุดแต่งทั้งหมดวันนี้นะคะ แต่งรอบคันนะ แต่งเป็นชุดเหล็ก Hamer ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งกันนะคะ ว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งเริ่มจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะอาก็ได้ใส่เป็นตัวชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวแผงกันชนตัวเดิมที่ติดมากับรถอาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ตัวชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ จะมาพร้อมห่วงสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ในรุ่น Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดนี่นะคะ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าค่ะ และติดเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ จะเป็นสีแดงตัดสีดำกับให้กับลูกค้าไปนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ก็ได้ติดเป็นตัวชุดไฟหน้ามัดแตงให้กับลูกค้าไปนะคะ จะมีตาสีแดงนะคะ เดี๋ยวอาจจะเปิดให้ดูค่ะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดเป็นสีดำด้านค่ะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายมาเวลนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ ค่ะ ขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งแปด นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็ระบุกับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสกู๊ปหน้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดนะคะ เป็นสกู๊ปหน้าใหญ่เต็มฝากระโปรงเลย ก็ได้ทำสีส้มสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ มาดูในส่วนของฟิล์มนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto ฟิล์มบานหน้าและรอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงปิดไฟนะคะ เดี๋ยวมาก็จะได้ทำการแกะนะคะ ตอนส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ มีลายให้เลือก สี่สิบ กว่าลายค่ะ ลูกค้าชอบลายไหนแบบไหนก็ระบุกับอาได้เลยค่ะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ นี่อาก็ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวบันไดข้างเป็นตัวบันไดข้างเหล็กของ Limited นะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล เอ็ม Limited ค่ะ มาดูในส่วนทางด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว rack หลังคานะคะของ Hamer ค่ะ ตัว rack ตัวนี้จะมีไฟนะคะ มาดูในส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sport bar นะคะ ที่ติดมาจากโรงงาน พร้อมกับตัว roller shutter นะคะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันต่อนะคะติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวกันชนทางด้านหลังนะคะ เป็นชุดกันชนหลังเหล็กของ Hamer นะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ในรุ่น Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ สี่จุดค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังไม่พอนะคะ เรามีกล้องถอยหลังนะคะ ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford นี้ค่ะ แล้วก็ฝาท้ายของเราสามารถที่จะล็อกได้นะคะ นี่ค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ สามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยมือเดียว เพราะว่าเรามีตัวช่วยผ่อนแรงนะคะของฝาท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ เบาะของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายด้วยด้ายสีส้มค่ะ เบาะของคนขับนะคะ จะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้หกทิศทางเลยค่ะ นี่นะคะ ปรับไฟฟ้า แล้วก็ปรับเอนหลังได้สองทิศทางนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ จะมีให้ทั้งหมดสองดอกนะคะ จะมาพร้อมกับตัวปุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Start Stop นะคะ เดี๋ยวจะ Start ให้ดูค่ะ นี่นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์สามนะคะ จะมีตัวแผนที่นำทางโทรศัพท์ แล้วก็ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวานะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะสัมผัสได้เลยนะคะ เพราะตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ มีขนาด แปด นิ้วนะคะ จะมีอ่าบริการตัวนี้จะเป็นมีช่วยโทรฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของปุ่มทางด้านขวานะคะ ตัวนี้จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าในรุ่น wildtrak ของเรานะคะ รถจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สิบ สปีดค่ะ ตัวนี้จะเป็น สิบ เกียร์เลยนะคะ เกียร์ สิบ สปีดค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อของเรารุ่นนี้มีขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ ชุดคอนโซลทางด้านหน้านะคะ จะหุ้มหนังเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ กว้างนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ คันนี้เรามีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด หก จุดนะคะ จะมีคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรายละเอียดคร่าวๆภายในตัวรถก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ว่าแต่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลย วันนี้อาก็ขอจบคลิปรีวิว Ford Ranger Wildtrak ของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าโดนใจยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ